ไปกลับในรถ
เปล่า ดูอะไรมั้งไม่หลับหรือไม่หลับ
หนาวมันหนาวลูก
อืม มุกอันนี้อะไรไม่รู้เนี่ยใบใหญ่มากเลย
อืม
สวยเนาะ
ไหนอะ ไอ
นี่อันนี้อีกแบบหนึ่ง
แม่ มีต้นนั้นไงที่มุกชี้ให้แม่ดู
เออใช่บ้านป้ามี สวยจังเลยนี่ไม่รู้พันธุ์อะไร โอ้ เก่งเนาะมุกเนาะ โอ้สวยใช่เนี่ยมาดู เฮ้ยมุกเดินเดินมาโซนนี้สิลูกสวยๆทั้งนั้นเลย เออใช่มุกจริงอย่างที่มุกบอกอะต้นนี้ที่เราเห็นกันร้านนั้นเอาไปขายอะ ติดราคาไว้เท่าไหร่ต้นเล็กนิดเดียวเองร้อยห้าสิบปะ สวยจริงๆด้วยมุกมันของปลอมปะเนี่ย
ใช่ครับสวัสดีครับ ครับ
มันของปลอมเปล่า
ของจริง
ป้าป้าเดินเดินล่อเข้ามาดูมีแต่ต้นไม้สวยๆ
ที่มุกชี้ให้แม่ดูอะ
โหป้ามกนี่สุดยอดเลยว่ะ
ที่มีทุกแบบเลย
นี่ต้นนี้ป้ามก
นั่งปลูกทั้งวัน
ก้านดำเนี่ย ที่มุกไปดูเมื่อกี้ที่เขาเขียนสองพันห้าไม่แน่ใจหรือคนละพัน
พันสอง
เออพันสองป้าแนะนำป้าลองไปจับใบเหมือนของปลอมป้าลองไปจับดูใบมันจะแข็งแข็ง
อืม
เดี๋ยวแม่ถ่ายวิดีโออยู่ โอ้โหสวยมาก นี่ไงที่จิงจาฉ่ายที่แกบอกเดี๋ยวเนี่ย ที่แม่ซื้อที่โครงการหลวงผัดกินน่ะป้ามกปลูกโอ้โหตายแล้ว กู
นี่มีพริกด้วย
มาปลูกบ้านอยู่เคียงข้างแกดีกว่าว่ะ
อืมอันนี้นกคุ้มเนาะ
ตายไหนเต็กนกคุ้มเออเออใช่ไหนไหนขอดูป้าป้าบอกนกคุ้ม
อันนี้ใบสีแดงเนาะ
นี่โกศลธรรมดา
มันตอกแบบใหม่ด้วย
นก
ไม่แต่มันมาอยู่รวมกันมันก็สวยไง
อืม
ใบมันสีแดงสวย
มีหลายต้นเลยหลายแบบ
ตายแล้ว ต้องจ้างรถมาขนแล้วอย่างนี้ ตายตายตายอย่างเงี้ย โอ้ยสวยแท้อุ้ย
แม่ดูดอกอันนี้ดิ
มะละกอ โอ้ยตายตาย
แม่เห็นดอกนี้ยัง
อันไหน
นี่สีชมพู
ยางยางเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆเลื่อนกล้องมาก่อนเดี๋ยวท่านผู้ชมจะตาลาย โอ้โห สวยอันนี้ก็มีชื่ออยู่ไม่รู้ว่าชื่ออะไรเหมือนกัน นี่อันนี้ต้นพริกขี้หนูงามนะ ออกเม็ดโอ้โหสวยมาก นี่เป็นไม้เลื้อยป่ะป๊าใบจะสักๆนิดนึงไม่รู้อะไรเหมือนกัน ต้นนี้เป็นไม้เลื้อยโอ้โหป่าเพิ่มต้นมะละกอนี่แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาดูตรงนี้ก่อนอันนี้แม่แม่เห็นเขาก็ขายกันเยอะต้นนี้ป่ะป๊า
อืม
เนี่ยสวยหมดเลย อันนี้อันนี้ก็เห็นเคียงข้างบ้านเรานี่มีการทำไอ้นี่ไว้ให้วางด้วยนะ
อืม
หิ้งนะ โอ้ยตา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 ยอย่างนี้
ไม่ทำไมมันเป็นอย่างนี้
อ่ามันจะเป็นเลื้อยพญาอะไรสักอย่างเดี๋ยวถามป้าดูแม่จำชื่อไม่ได้มันมีชื่อ
มันเป็นดอกเหรอ อืม
เห็นบ้านนั้นหนิงเลี้ยงไว้เต็มเลยต้นใหญ่อ่ะอืม นี่
แม่ลองกินข้าวเลย
บอกกับแม่ว่ากินมาบ้างแล้วนี่เนี่ยเดี๋ยวนี้ชอบต้นนี้เหมือนกันเนี่ยเห็นหลายทีแล้วนางกวักนี่มันมีเด็กน้อยด้วยเนี่ยเดี๋ยวเอาเด็กน้อย เนี่ย
เราของเขาหมดเขาขาย
เออว่ะเออใช่ใช่ใช่โอ้มะละกอแกบอกเดี๋ยวแกมาจัดการให้แกบอก อืม โอ้ยมะละกอมุก เดี๋ยวเดี๋ยวซูมทีสิ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวมือมือแม่ไปบังกล้อง
ไอ้ลอกมันคอยจะมาเจาะ
เนี่ยแกจัด
กระลอก
สุกคาต้น
กระลอก
โอ้โหป้ามอกนี่สุดยอดเลยนะเนี่ย เดี๋ยวพาไปดูตรงนี้
ต้องมีเวลา ทำทำทั้งวันนะเนี่ย
ทำทั้งวันใช่
มาป้าป้ามันแม่มันเพลินนะ
เพลินนะเต็ม
มีความสุข
ทำแล้วก็ วันสองวัน ไม่กินข้าวแล้ว
แล้ว
สวยมาก โอ้โห นี่ใบใบแดง
เนี่ยไอไอต้นพันเนี้ยเนี่ย เศรษฐีห่อทอง
ต้นใหญ่
ต้นใหญ่
นี่ไงป๊าป๊าต้นนี้ที่ป้ามอกบอกแพงปะป๊าป๊าเดินมาดูดิ
แพง
เนี่ยชื่ออะไรนะแกบอกชื่ออยู่
ใบไอ้พนันไอ้ เศรษฐีห่อทองอะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันใบมันจะกลมๆแล้วมีลายในตัว
คือถ้าของแพงๆปลามกจะมาไว้ข้างในนะ
อ่า
ไม่อยู่ไม่อยู่ริมถนน
เออเป็นไปได้เนาะ
ก็ย้ายมาเนี่ยย้ายมาจากอันนู้นแหละแล้วก็มานี่
ใช่ ใช่เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวใคร ฉกไว้มันทางผ่านด้วย
ใช่ อันนี้ไงต้นแม่พันธุ์แกที่ป๊าป๊าเอาไปเด็กน้อยอ่ะเมื่อกี้ ป๊าป๊า
อืมอืม
นี่ที่แกบอกทำไมก้านก้านมันหงิกนั่นอยู่ข้างในนั่นแม่มัน
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเก็บก่อนไปเก็บภาพ
มันเหมือนใบไม้อ่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยใช่ มันมีชื่อเต๊ก ป๊าอันนี้เป็นตระกูลบอนหมดเลยใช่ปะ
บอน
เออ ปูนบอน ต้องใช้
ชอบน้ำ
ชอบน้ำหล่อน้ำรดน้ำ
ต้องหล่อน้ำด้วยเหรอแม่
ใช่
ฮะ
มันใช้น้ำเลี้ยงเยอะ
ไม่แต่แต่เมื่อกี้ที่ป๊าป๊าซื้อแกเป็นต้นนี้แกบอกชอบแดด
ต้อง
ถ้าชอบแดดก็ชอบแดดแต่เลี้ยงในน้ำ
อ้าวเหรอ
ต้องเอาน้ำหล่อนะ
น้ำเพราะพวกนี้มันเอาน้ำขึ้นไปเลี้ยง
ทำไมเอาน้ำหล่อแล้วก็
แห้ง
แห้งตายหมด
เมื่อกี้เห็นไปได้พญาจงอางมา แกบอกพญาจงอาง แกบอกว่าเขาเอามาขายไม่แพงแกก็เลยเอามาป๊าป๊าแม่ พี่มอกบอก
เออ
เฮ้ยมันมีลูกเกิดสองสามหน่อเลยเด็กน้อยมี มีเด็กน้อยด้วย เดี๋ยวจบอันนี้